สวัสดีครับผมก็มาเจอกับผมนิต้า ICU นะครับผมวันนี้เรา มาดูกิจกรรมผมว่ากิจกรรมนี้น่าจะดีกว่ากิจกรรมประจำเดือนนะครับผมกิจกรรมเสริมพลังเทพสวรรค์นะครับเงื่อนไขมันแตกต่างกันอยู่ยังไงเดี๋ยวขอเลื่อนนิดนึงดูแบบนี้แหละเต็มสุดแล้วนะครับผม ก็สำหรับกิจกรรมนะครับผมกิจกรรมเนี่ย สำหรับเซิร์ฟบอลบันเซิร์ฟวังเย็นเซิร์ฟพริกฟ้านะครับต้องบวกไอเทม option อะไรก็ได้แสดงว่าไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะ4 option แล้วก็ บวกเสริมพลัง6นะครับธาตุ8นะเอามาแลกยันบวก600เปอร์นะครับผม โอเคเข้าใจละบวก6ธาตุ8สำหรับเซิร์ฟพยัคฆ์คลั่งนะครับ option อะไรก็ได้4 option นะฮะเสริมบวก6นะธาตุ6เอามาแลกโอ้เจ๋งดี นะครับผมสถานที่แรกก็คือท่าเรือวันบันแนว4เหมือนเดิมนะครับ ก็กิจกรรมนะฮะต่อแถว จุดที่ทีมงานกำหนด ได้สิทธิ์รับไอเทมของรางวัล1ตัวละครสามารถรับได้1ครั้งต่อสัปดาห์ถ้าคนเดียวเข้าแถว10ตัว GM จะรู้ได้ไงว่าไม่ใช่คนเดียวกันหรือเป็นคนเดียวกัน GM จะรู้ได้ไหมนะถ้าใช้ไว้มอบรางวัลให้กับผู้เข้าแถวนะครับผม คือเราอยากรู้ว่าของรางวัลมีกี่ชิ้น และคนมาแจกมีกี่คน นั่นแหละสิ่งที่เราอยากรู้เหมือนกันนะครับผมเอาเป็นว่า ช่างมันเถอะทีมงานน่าจะตรวจสอบไม่ได้เพราะเราก็ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าใครมันแลกเปลี่ยนซ้ำหรือไม่ นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปทำการ off item กัน ไปเลย ลุย ได้เวลามาแหกไอเทมเล่นกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็มีไอเทม ล่อตีน1ชิ้นแล้วนะครับผมก็ อาวุธโนโฮที่เป็น option เน่าๆนะครับผม ก็อันที่เราเอาไปเวลแหละมันมีอันหนึ่งดีอันหนึ่ง option มั่ว ก็เดี๋ยวเราจะทำการบวก6ไอเทมชิ้นนี้แหละนะครับผม ส่วนได้ไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูอีกตัว ว่าเรามีธาตุอะไรบ้างนะครับผม ธาตุลมเรามีเยอะเลย เรามีเยอะเลย ธาตุลมเราอย่างไรกลัวครับ นะธาตุลม เฮ้ย ทำไมมันแบกธาตุลมได้300ก่อน ฮะ เทพทลายอยู่ มังกรคำราม3มังกรคำราม3นี่มันโกดัง นี่มันโกดัง หินเพลิงนี่หว่า โอเค ตัวนี้มีหินเพลิงค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปตีบวกก่อน นะฮะ แน่ เฮ้ย หรือว่าเราเอาธาตุมาเลย มันไหนๆมันก็ลกคังตัวนี้ ผมเดี๋ยว ปั๊บปั๊บปั๊บ เป็นธาตุเราก็จัดธาตุลมไปก่อนนะครับผม โอ้โหธาตุลมเบาขนาดนั้นเลย เฮ้ย จริงๆเลย โอ้โหธาตุลมเบาดี เบาจริงๆนะฮะก่อนเอาธาตุลมเดี๋ยวนี้ เราต้องอะไรอ่ะ เราต้องจัดหินก่อนหิน 30 วิ เอากดปิดซะงั้นแม่งรอต่ออีก30 วิอันนี้แหละคือสิ่งที่เรารู้สึกเบื่อ ซึ่งแม่งมึงจะทำ30 วิเพื่ออะไรเพราะว่ามันทำแค่ออนบัน เมืองอื่นไม่ทำ <laughs> คือมันกลัวแบบ แฮกออนบันแฮกแบบต่อเนื่องคือย้ายของแบบต่อเนื่องแม่งกูย้ายทุกวันเกือบทุกวันนะผม นี่30 วิโอเคครบยัง นี่ไม่ครบสักที30 วิแม่งเสียเวลาไป30 วิแม่งคลิปกูก็เดินไปเรื่อยๆ ไอ้ กะว่าจะไม่ตัดคลิปนะเนี่ยแม่อะไรวะ หินแดง เฮ้ยมี800กว่าก้อนอย่าได้กลัว200กว่าก้อนแม่งน้ำหนักเกิน เดี๋ยวเอาส่งไป500ออกเลย ทีนี้เอามา300นี่จัดไปน้ำหนักเกินชิบหายสรุปไม่ได้มาสักก้อนนะครับคลายเส้น02ไอ้ กองทัพพันกวางที่ไปเก็บ ยาป่าแบบวิ่ง speed reading ใช่ไหมเดี๋ยว เจอกู เดี๋ยวเจอกูพวกสายสคริปต์ใช่ไหมเดี๋ยวเจอกู สคริปต์บอทเก็บ auto เก็บยาป่าใช่ไหมเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวให้เสร็จคลิปนี้ก่อน มีแน่ๆ เดี๋ยวนะครับ นี่มาละ เอามาสัก150ก้อนพอโอเค90เราจะออฟอาวุธโนโฮชิ้นนี้มันได้บวก6เลยแม่งแล้วก็ทำธาตุลม8เท่านั้นครับไม่ยาก แต่มันยากตรงที่จะบวกติดนี่แหละครับ <laughs> นะฮะไม่น่าเลย โอ้โหจะพูดเพื่ออะไรนะครับผม การที่ได้เสียงเอฟเฟกต์เสียง voice เสียงพูด เราจะได้ยินเสียง NPC ชัดขึ้น ใช่ไหมในการ เก็บจริง ว้าว ไม่ต้อง เดี๋ยว มึงเห็นแล้วเหรอโอ้ให้กูตั้งตัวหน่อยก็ไม่ได้ จีร้ายที่สุด เราเอาดาบ เอางู เอาทวนเอากระบี่ ไม้หมอมีดนิน โอเคครบ แล้ว ครบแล้วนะครับผม มี6อัน ส่วนเราจะไปที่ป่าแดนใต้เลยครับ Let's go โอเคมาแล้ว นานหน่อยนะครับผม option ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน เขาบอกว่า option อะไรก็ได้นะครับ ตามกิจกรรม ไม่มีกิ อ้าว quest มี quest อ้าว ได้รับค่าประสบการณ์เฉยเลย อ๋อ แม่งได้เถาวัลย์มา50แล้วทีนี้กูจะดึงหินยังไงล่ะ เฮ้ย ให้ตายโรบิน จังไหนจึงเป็นจังสี มี quest ตรงนี้118ค่อยว่ากันอีกที เถาวัลย์ โอเค น้ำหนักเบาลงมาหน่อยหนึ่ง แต่ยังหนักอยู่ น้องหนู โอเค น้องหนูก็ไม่สามารถช่วยรับน้ำหนักเราได้ โอเค ไม่เป็นไร นะฮะ เราก็มาสุ่มหินกันต่อไป ก้อนละ10,000ครับผม เราจะได้สักกี่ก้อน ว้าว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  ได้เยอะอยู่นะ เย้ พอก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาสุ่มใหม่ครับ เราละลายเงิน M ไปเท่าไหร่แล้วตอนนี้ ลืมดูครับ ลืมดูว่าหมดไปกี่ M แล้ว โอเค ทำยังไงก็ได้ให้บวก6 ออฟยังไงก็ได้ครับ โอ้โห โอ้โห ทรงกุนิกุล ทรงกุนิกุล มึงอย่าหัวเราะนาน พอเด้นี่เครียดเลย รัวๆจ้ะ รัวๆ แหกนะครับ รัวๆ เพื่อกิจกรรม เราทำได้และเราจะยับแน่ๆ กูว่า ไม่เป็นไร ลมเรามีเยอะ สิ่งที่เราว่ายากก็คือการบวก6นี่แหละ แม่งยากกว่าออฟธาตุ ธาตุนี่เราน่าจะพอเดาได้ว่าทำยังไงให้มันบวก6 เฮ้ย ธาตุต้องบวก8ด้วยนี่หว่า น่าจะได้ธาตุลม โอ้โห แหก เฮ้ย ติดดาบมา1อัน เราก็แบบสายหัวร้อนอยู่แล้วนะครับ พูดยากอะ แค่บวก6เอง แหกไปแล้วครับ แหกไปแล้ว1ชิ้นเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม มาต่อกันนะครับผม เมื่อกี้ ติดธุระนิดหน่อยนะครับผม บวก6จะได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย ปัตุติ เงินหมดไปกี่เอ็มแล้วเนี่ยประมาณ1ล้านนะใช่ ประมาณ1ล้านเลยฮะเรา เรื่อยๆครับผมเรื่อยๆ เรื่อยๆครับ มันจะหัวเราะค้างไปไหนวะเนี่ย โอเค โอ้โห ติดบ้างก็ได้ครับ มึงก็อเดะอเดะอย่างเดียวเลย เออ ได้แหกทีเดียว จัดไป เดี๋ยวให้เหลือมีดนินจา โอเค ออปชั่น4หมดแล้วนะครับผม สิ่งที่เหลือคือการตีบวกเท่านั้นนะครับผม จัดไป จัดไป บวก3แตกอะ เฮ้ย โอ้บวก4แตก เชี่ย โหดว่ะ บวก5แตก เอาว่ะแม่งบวก6ยาก เอาว่ะ ความหวังอันหนึ่งเดียว หายไปในพริบตา เอาแล้วไอ้เหี้ยบวก6 มันไม่หกว่ะ มันไม่หกว่ะ นี่อันนี้ถ้าเป็นไอเทมแบบของคลาสสี่อะไรแบบนี้เนี่ย เราจะได้แท่งเหล็กมาผลิตเล่นอีกทีนะ เอาไงวะ ยับแน่ครับผม ตอนนี้หมดไปประมาณ 2 ล้าน 2 ล้านกว่าๆ เราจะได้ไหมบวก6ไฟธาตุ8ไม่ใช่ไฟ8บวก6ธาตุ8นะครับผม เป็นดาบหมดเลยแล้วกัน คนจริงกระติ้งนางตังนิงเตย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  เอาจัดไป อย่าได้เกรงกลัวครับผม มันเสียอย่างเดียวที่คือเราเนี่ยมันจะ ถ้าออฟไอเทมระดับต่ำเราจะไม่ได้แท่งเหล็กไง แต่ถ้าออฟระดับที่ได้แท่งเหล็กเราใช้ทุนสูง เอาแบบนี้แหละ งบน้อย แต่เต็มร้อยนะจ๊ะ เต็มร้อยนี่ 100M ใช่ไหมที่จะหมดไป ตายเลยนะเนี่ยแบบนี้ มาถึงมันก็ไม่อยากจะติดให้กูแหละ ในจำนวนดาบพวกนี้เนี่ยแบบเราจะออฟติดบ้างไหมวะ แม่ง มีแต่อโดอเดะเลยเนี่ย เอาเข้าไปจันบอย จะมีเวลาว่างไปร่วมกิจกรรมเขาไหมไม่รู้ไหมวันศุกร์เนี่ย กิจกรรมวันเด็กไม่เห็นมีเลยเกมปีนี้ เราอยากกลับเป็นเด็กอีกครั้ง โอ้โห เฮ้ย ครบแล้ว1อันเว้ย มา1อันกูก็จะบวกเลย ใจมันสู้มากครับผม 1 2 3 4 ว้าว บวก10 5โอ้โห ไม่บวก6ไม่ขึ้นว่ะ เฮ้ยบวก6หมดไปกี่ล้านแล้วตอน4ล้านครับ4ล้าน จัดไป เดี๋ยวเราต้องไปหมดที่ธาตุ8อีกนะ นั่นหมายถึงว่าเราจะร่วมกิจกรรมแค่อันเดียวพอเพราะเราจะไม่โลภ เพราะเราจะเป็นคนดีของสังคมไงเราจะไม่โลภ เดี๋ยวนะมันมีชิ้นหนึ่งออปชั่นติด4แล้วไปสุ่มหินต่อ อย่าได้กลัวครับผม วันนี้เรามาเพื่อเสียเงินโดยเฉพาะเลยเนี่ย นะครับ โอ้ยกิจกรรมมันมีให้เสียครับจังหวะนี้ นะครับ น้องหมอเราก็ออกงานบ่อยในช่วงนี้ ว้าว ว้าว เอาเว้ย ติดบ้างสิเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวอันไหนที่ออปชั่นติด4แล้วบ้าง 1 2 3โอเคมีแค่นี้ มีแค่นี้ใช่ไหม งั้นเราก็บวกเลยครับ จะได้ไหมเนี่ยบวก6หายไปแล้วครับ 6 38โอ้ หมดไม่เหลือ ไม่เหลือแม้กระทั่งหินแดงและ อาวุธ โอเคหมดไปหลายรอบแล้วตอนนี้ เรายังไม่ได้เทียมที่แบบบวก6เลยสักชิ้นเดียวนะครับผม ตอนนี้เราสุ่มหินมาเยอะพอสมควรนะเราจะสุ่มรัวๆนะครับเราจะ ไปหาไอโลนกัน เพราะว่าเราคิดว่าเราคิดถึงไอโลนแล้ว เราว่าไอโลนเนี่ยมันคือต้นตำรับของเกมและเราคิดว่ามันน่าจะ option ดีกว่าไอตัวนี้ที่อยู่ป่าแดนใต้ เมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการเบิกหินแดงมาอีกสัก200ก้อน เดี๋ยวนะ200ไม่ได้ครับ150ก้อนก็ได้150ก้อนก็บ่ได้ครับ100ก้อน โอเคขอบคุณครับ นะฮะ ตอนนี้เราระยะเวลาผ่านมาหลายนาทีพอสมควรนะครับผม มันก็น่าจะ ได้บ้างทีนะฮะทำไมไม่ได้เลยนะครับ <laughs> ไม่ได้เลยแค่บวก6เองนะเว้ยเฮ้ย ทำไมมันยากอย่างนี้ล่ะ โอเค option เต็ม โอเค option เต็ม โลน เราเชื่อในฝีมือนายนะ เราอุตส่าห์ย้ายเมืองเพื่อมาหานายโดยเฉพาะเลย คือนายต้องให้อะไรเราบ้างนะครับผม โอเค โลน เฮ้ยโลน ทำไมนายไม่ออฟติดรัวๆเหมือนเมื่อกี้แล้วอ่ะโลน โอ้โห นี่ถ้าแบบอาวุธมีความทนทานในการตีบวกอีกนะ เราแหกมาหลายรอบแบบนี้นะ รู้เรื่องครับผม โอเค เฮ้ยเหลืออันเดียวแล้ว โอเค เอาเลยกัน โอ้ย เฮ้ยอันเดียว ใช่ป่ะ โอ้โห โอเคหมดแล้วฮะ โลน เราเชื่อในพลังการตีบวกของนายเรารู้ว่านายเก่ง เราอยากให้นายอ่ะช่วยทำอาวุธบวก6ให้เรา1อันเลย อุ้ยบวก4ก็ไปละโลนฝีมือนาย ทำไมถึงเป็นแบบนี้อ่ะ บวก5ก็ไปละโลน เราไม่เข้าใจนายเลยอ่ะ การที่เราบวกรัวๆเนี่ยไม่ทำให้นายตาลายและออฟติดบวก8บวก9เลยเหรอ โอ้โห นี่ โอ้โห สุดๆเลยว่ะ โลน โลน เดี๋ยวคิดแล้วคิดอีก โลน โลน เดี๋ยวบวก5ไว้ก่อน เดี๋ยวนะ5ไม่อยู่อ่ะ เออ โลน กูได้ไปต่อแล้วโลนขอบคุณนะโลน โอ้โห โลน กูลามึงแล้ว กูลาแล้วเดี๋ยวกูไปแล้วนะโลนไอ้เหี้ย อาวุธเป็นแผงนะฮะอาวุธเป็นแผง อาวุธเป็นแผงเดี๋ยวธาตุเรา นะฮะเราจะได้กันหรือเปล่า เนี่ยหมดไปกี่ M มันประมาณ21หรือ 22M นี่แหละ เรา หมดไปประมาณ 6M หรอ เดี๋ยวนะ โอเคสถานภาพที่มอบให้ครับผมเรามาเอาธาตุลมก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8เฮ้ย โอ้กูออฟรัวเกินจนแบบ NPC นางกินงงกันเลยทีเดียว โอเค จบ ปิดจ็อบโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนกับผม TheMr.Iseeyou ไว้เจอกันคลิปหน้านะ See you next time นะครับผม บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันนะ